เวลากฎหมายจราจรเราจะแซงเนี่ยมันต้องแซงขวาใช่ไหมบีบสัญญาแต่ ปิดแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวขวาแล้วแซงขวาใช่ไหมแต่นี่มันแช่ขวาเราก็ต้องแซงซ้ายเราก็ผิดแล้ว
อ่าผิด
บีบแต่ก็ไม่ได้เดี๋ยวมันยิงเอาอีก
อืมใช่
เฮ้ยบ้านเมืองมันเป็นอะไรผมเลยออกจับเองถามว่าตำรวจกับพระเนี่ยถ้าทำตัวเสมอกันเนี่ยถ้าชาวบ้านเขาให้ด้วยศรัทธาเนี่ยเราใช้หลักรัฐศาสตร์ในการปกครอง
อืม อืม
นะไอ้ตำรวจรับส่วยสติกเกอร์เนี่ยนะไม่ต้องส่วยสติกเกอร์พี่วิวัฒน์จะมีรถวิ่งสักยี่สิบคันนะเขาห้ามเกินสมัยก่อนห้ามเกินยี่สิบเอ็ดตัน พี่อาจจะเกินมาตันบอกพี่เบาๆหน่อยเดี๋ยวถนนพังเตือนกันไปอะไรมาอย่างเงี้ยพี่ก็เกินมั่งไม่เกินมั่งอะไรเงี้ย
อ๋อ
แต่ถ้ามันยี่สิบห้าตันสามสิบตันอย่างงี้มันไม่ไหวแล้วปีใหม่พี่ก็เอากระเช้ามาให้เอาขนมมาให้ผมว่าอย่างเงี้ยสังคมมันก็พออยู่ได้สังคมก็พออยู่ได้ตำรวจก็ยังมีความสง่างาม
อืมอืม
นะฮะแต่ถ้ามาบอกเฮ้ยพี่เสียให้ผมคันละพันไหมบรรทุกให้เต็มกล่องเลยแทนที่จะวิ่งสองเที่ยวเอาเที่ยวเดียวไปเลย
อืม โอ้โห
ไอ้อย่างเงี้ยมันผิดชัดเจนแต่ไปโทษตำรวจอย่างเดียวไม่ได้นะกรณีส่วยสติกเกอร์ไอ้กรมทางหลวงอะกรมการขนส่งทางบกอะทำไมไม่จับท่านมีหน้าที่มีด่านช่างอยู่เป็นของตัวเอง
ใช่โอ้ไม่ไม่เคยเห็นมีรถเข้าไปช่างเลยไม่
ช่างครับเขาบังคับให้ช่างครับ
มีมีบ้างเอาเลยครับ
แต่ผมว่าแม่ล็อกหน้าปัดหรือเปล่าไม่รู้ถ้าสามสิบก็บอกว่าให้ขึ้นยี่สิบห้าไปอะไรไปเปล่าเราก็ไม่รู้
อ๋อล็อกหน้าปัดเออเอามีมีมีล็อกได้ใช่ไหมฮะ
ครับ ไม่รู้เขาทำกันได้มั้งผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรถผ่านด่านช่างมานะผมเคยเป็นผู้กำกับทางหลวงนะ
เนี่ยครับ
เป็นผู้กำกับทางหลวงทางหลวงสองนครปฐมคุมตั้งแต่กรุงเทพไปยันโน่นนครศรีโน่นตอนนั้นยังไม่มีด่านช่าง
อ๋อ อืม
ผมก็ออกระเบียบว่า ถ้าสิบล้อใครวิ่งขวาจับหมด
อืม
สองถ้าใครบรรทุกเห็นด้วยตาผมไม่มีตาช่างเห็นด้วยตาผมรู้อยู่แล้วรถวิ่งไปเนี่ยหรือรถจอดเนี่ยรู้เลยว่ากี่ตันเขาจะดูดอกยาง
ดูดูยางใช่ไหมฮะอ่า
ดูดอกยางที่กดลงพื้นนะครับมันจะเติมที่จริงมันจะเป็นสเปคมันว่าลมเท่านี้นะฮะพอบรรทุกสามสิบตันแม่นจะดอกยางกดลงไปอย่างเงี้ยพวกนี้มีความรู้มันจะมีความรู้นะครับเหมือนกับเราฟังเสียงไก่ขันมันแตกต่างกันเนี่ยไอ้พวกนี้รถวิ่งไปเนี่ยมันก็รู้ว่าหนักหรือไม่หนักแหละ
อืม อืม
แต่เราไม่มีเครื่องมือช่าง
อืม อืม
นะครับ
อืม
ตำรวจทางหลวงจะจับรถใครน้ำหนักเกินนะต้องไปโบกโบกแล้วไป ตาช่างเอกชนเสียค่าช่างก่อนเสร็จแล้วต้องไปส่งพนักงานสอบสวนท้องที่แต่ทางหลวงเนี่ยคุณมีตาช่างคุณเองฮะ
นั่นน่ะสิ
คุณปล่อยมาได้ยังไง
อืม
เราก็ต้องใช้ดัดหลังพอรถผ่านตาช่างมาปึ้งเราขอตรวจเลย
อืม
ตรวจปุ๊บมันบอกไม่เกิน ไม่เกินเราก็เอารถคันนี้ไปชั่งตาช่างเอกชนมันเกินจับไอ้ไอ้นี่ด้วยเจ้าหน้าที่นี้ด้วย
เออ ใช่ปล่อยผ่านมาได้ยังไง
ปล่อยผ่านไม่ได้
อืม
เอาแค่รถวิ่งขวานะ
อืม
ผมแต่งเครื่องแบบพันเอกเนี่ยเฮ้ย ทำไมปล่อยไอ้รถกระบะรถคอกเนี่ยวิ่งแม่น ขวาขวางเขา
อืม
เวลากฎหมายจราจรเราจะแซงเนี่ยมันต้องแซงขวาใช่ไหมบีบสัญญาแต่ ปิ๊บแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวขวาแล้วแซงขวาใช่ไหมแต่นี่มันแช่ขวาเราก็ต้องแซงซ้ายเราก็ผิดแล้ว
อาผิด
บีบแต่เขาไม่ได้เดี๋ยวมันยิงเอาอีก
อืมใช่
เฮ้ยบ้านเมืองมันเป็นอะไรผมเลยออกจับเอง
อืม อืม
โน่นไปจับที่สุราษฎร์เออวิ่งขวานะผมก็ลงไปสวัสดีครับผมพันเอกเรวัชครับขับรถไม่ชิดขอบทางด้านซ้ายกีดขวางการจราจรป๋าป๋ามันยัดเงินให้ผมเลย
อืม
ร้อยหนึ่งมึงรู้เปล่าว่ากูยศอะไรเนี่ยเออหน้าป๋าหน้าป๋า
<laughs> ร้อยหนึ่ง
พอร้อยไม่เอามันให้สองร้อย
อืม
ผมบอกว่า ผมต้องจับคุณข้อหาติดสินบนเจ้าพนักงานนะ
ใช่
แต่กูก็ลูกชาวนาทำมาหากินเนี่ยมึงส่งข่าวบอกพวกมึงนะ
อืม
ต้องวิ่งชิดซ้ายวิ่งชิดซ้ายเดี๋ยวนี้และเที่ยวนี้เตือนจะไม่จับมันก็ไปวิ่งชิดซ้ายฮะ รถเนี่ยมันไปเสริมแหนบมันบรรทุกหนักนะพอมันวิ่งชิดซ้ายนะโอ้โหมันอย่างเงี้ยผมก็สมเพชมันนะ
เออ เออ
เพราะไอ้สิบล้อวิ่งพังไปแล้วไง
เออ
มันต้องแก้เป็นระบบอะผมว่านะ
อ๋อนี่คือที่มาว่าทำไมถึงต้องให้วิ่งซ้ายก็เพื่อที่จะไปชดใช้ไปดูซิว่าตัวเองที่ทำพังเอาไว้อะ
ก็คุณ คุณทำแย่ทำพังแล้วมึงก็ใช้อีพังๆดิ
ใช้ต่อเออลองดูซิว่าจะรู้สึกยังไง
เออในเมื่อแก้กันไม่ได้และสร้างทางเนี่ย
อืม
สเปคนะ
ครับ
เขาบอกสเปคอย่างนี้ต้องบดอัดเท่านี้ยังมาต่อยเท่านี้มันแดกกันไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้
นั่นแหละ ไปกันหมดเลย